สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอเผยแพร่ธรรมของครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หัวข้อธรรม หาทุกข์ให้พบ ลูกพุทธบุตรจิรชยา ศิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาท องค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ทีมฉุดช่วยเข้าพระนิพพาน และผู้คุมกฎแห่งกรรมน้อมกราบพี่วันชิตาวันชานนท์กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมและทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน กราบสาธุสาธุสาธุ หัวข้อธรรมหาทุกข์ให้พบ ความจริงอารมณ์แค่นี้ก็ตาม ยังไม่ถือว่าเป็นพระอริยเจ้า ต้องเอาอารมณ์คือปัญญาเข้าพิจารณาให้เห็นความทุกข์จริงๆของร่างกาย คือว่าคนที่กำลังทรงร่างกายอยู่นี้ มีทุกข์อยู่ตลอดเวลา เราก็ตาม เขาก็ตาม หาความสุขอะไรไม่ได้ รวมความว่าโลกทั้งโลกไม่มีจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นสุขเลย อย่างนี้เรียกว่ามีปัญญาเข้าถึงระดับวิปัสสนาญาณ เมื่อเห็นทุกข์แล้ว มิใช่ว่าทำใจให้หดหู่ ต้องแสวงหาเหตุของความทุกข์ ค้นคว้าขึ้นมาเมื่อมีความทุกข์ เหตุที่จะสร้างความทุกข์ ไม่มีมันก็ไม่เกิด ถ้าไม่มีเหตุผลมันก็ไม่มีไม่ได้ ตอนนี้เราก็พบกับตัณหา คือความอยาก อยากอะไรก็ช่าง เว้นไว้แต่อยากไปนิพพานอย่างเดียว ก็หมดปัญหา อยากรวย อยากสวย อยากดี อยากมีทรัพย์ อยากเป็น อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นความอยากของโลก อันจัดว่าเป็นความอยากของตัณหา ตัณหาที่พูดสั้นๆ เราก็หาทางกำจัดตัณหา ด้วยการพิจารณาขันธ์ห้า ว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา เมื่อขันธ์ห้ามันจะพัง มันจะทำลายตัวของมันเอง แล้วอะไรมันจะมีในโลกที่เป็นของของเรา เมื่อพิจารณาเห็นแล้ว โลกเต็มไปด้วยความทุกข์ เราอยู่นี่เราก็มีความเป็นทุกข์ ทุกข์ด้วยอำนาจของตัณหา จนอารมณ์ของเราเกิดเป็น นิพพิทายาน ความเบื่อหน่าย เบื่อที่ร่างกายที่มันไม่ดี เห็นว่าร่างกายนี้ เอาดีอะไรไม่ได้เลย มีแต่ความทุกข์ ลืมตาขึ้นมา ก็มีแต่ความทุกข์ จนกว่าจะถึงเวลาหลับตาใหม่ ไม่มีอะไรพ้นจากความเป็นทุกข์ เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เต็มไปด้วยความทุกข์ แต่เห็นว่าความทุกข์เป็นของธรรมดา ที่มีสังขารทรงอยู่ ฉะนั้น จึงหาทางตัดเหตุของความทุกข์ คือความทะยานอยาก ทำใจให้เป็นสันโดษ พอใจในกฎของกรรม คือการกระทำ ที่หาได้โดยสุจริต มีจิตน้อมเคารพใน กฎของธรรมดา เห็นคนแก่นี่เป็นเรื่องของความเป็นธรรมดา ของคนที่เกิด เห็นคนตาย ถือว่าคนตายเป็นเรื่องของธรรมดา เพราะเกิดมามันต้องตาย การป่วยไข้ ไม่เดือดร้อน ไม่หวั่นไหว ก็ตกใจบ้างเหมือนกัน แต่ว่ามันปลดออกไปได้ง่าย คือว่าธรรมดาเป็นเรื่องของกฎ ของกรรม และระยะนั้นก็เชื่อมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนว่า การให้ทานและรักษาศีล เจริญภาวนาเป็นของดีแน่ เป็นการแก้อารมณ์ของชาวโลก เป็นการแก้อารมณ์ที่ติดอยู่ภายใต้อำนาจของตัณหา คือว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สอนถูกเราไม่สงสัย แล้วก็ตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ รักษาศีลยิ่งกว่าชีวิต คือว่าตายเสียดีกว่าที่จะยอมให้ศีลขาด คือว่ามีอารมณ์เข้มข้นแบบนี้แล้วจิตใจดี เป็นปกติ ไม่ใช่ฝืนนะ เข้าใจว่ามี ไม่ใช่ขืนใจ มีอารมณ์ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่เราเข้ามากระทบ จะเหน็ดเหนื่อยด้วยการงานก็ดี หรือ อาการป่วยไข้ไม่สบายก็ตามที คือว่าความเจ็บไข้เข้ามาทับถม หรือว่าความตายเข้ามาหาเราก็ตาม เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา การถูกนินทาว่าร้ายก็เป็นเรื่องธรรมดา ใครเขานินทาเราก็ไม่หนักใจ ใครเขาสรรเสริญเราก็ไม่ดีใจ เราจะดีชั่วก็การกระทำของเรา ไม่ใช่ผู้อื่นมาพูดให้เราดี หรือผู้อื่นมาพูดให้เราชั่ว ทำใจให้สบาย มีศีลบริสุทธิ์ พร้อมกันนั้นมีอารมณ์จับอยู่ในพระนิพพานเป็นอารมณ์ อารมณ์อย่างอื่นที่เราต้องการไม่มี ภาระหน้าที่ ทำตามหน้าที่ทุกอย่าง ความต้องการของเราต้องการอย่างเดียวคือ ความไม่เกิด ไม่เกิดเป็นมนุษย์ ไม่เกิดเป็นเทวดา ไม่เกิดเป็นพรหม ต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ขอจบโอวาทธรรม น้อมกราบ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน กราบสาธุ สาธุ สาธุ